สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน
ฮะฮะ
ขี้ลายคือขี้ลายแท้ลูกหึ ตอนนี้กำลังเตรียมมันของพี่น้องสิไปฝาก
ไปตีป่าลุง
เฮ็ดหยังลูกอะนะ
น่ะไม่ใหญ่ สิไปเขียนแทนไม่ใหญ่ เขียนบุเป็นดอกนะ
รถนี่เรา
มาแต้งเลยตลาดบอก
แจ้งไง
คือจะสะเอาไปนำค่ะหน่วยหนึ่ง
เออรู้เห็นบ่
ยังยัง
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
วัดติดไปคือจะเห็นมาแตงในตลาดคือเห็นหน่วยหนึ่งบอกเด็กตลาด
มันชัดหน่อย
อืม
มักแป้ง
มันเหี่ยวบ่
มักแป้งเอาเหี่ยวนี่เอาไปลูก
เดี๋ยวก็ไปให้เขากิน บ่อยาก
แล้วเบิ่งรูปในเปรย์น่ะแม่
ในหลังจาก
เออ
มันชุกแล้วบ่
ทุกเลยนะมันจะใต้ทุกเลยมันจะสิเละ
มันเลย
ไปเบิ่งก่อนเจ้าก็ไปเบิ่งก่อนลูก เจ้าไปเบิ่งก่อนดูเขาว่าคนมันยังแข็ง
มาคุงจักหน่วย
อ๋อจังแล้วเว้ย
กระเดอยู่เด้ฮะ
หมักมังกรเอาแล้ว
หมากมังกรนี่
แน่ยังไง เนาะเขียนให้เลย อย่าซบซ้อนกัน
มืดบอกเผื่อใส่หมักมังกร
เบิด ก่อนหาหน่วย
จะมาใหม่พี่น้องไหม
อันใส่ชื่อมาขี้ก็บอก
ไปซื้อเกี้ยวแล้วแหละ
อืมค่ะไปอันนั้นก็ยังมืด
ออกเลย
อืม
บรรยากาศฝนตกใหม่เลยพี่น้องฝนตกกาฝนตกบ่ได้แห้งเนาะพี่น้อง ตกพอลินๆพี่น้อง ตกพอยิบๆเช้านี่เราก็เลยเอาเอาหญ้าไปให้งัวเลยพี่น้อง
วิ่งแล้ว
อันนี้ บรรยากาศมุมสูงปลายเถียงพี่น้องคือเก่าปลายเฮือนคือเก่า เขาก็เริ่มใส่แว่นแล้วพี่น้อง แค่สองไห้นะยังยังมันขึ้น บ่ดำน้ำหลังเลยพี่น้อง ชุมดำก่อนนี่กำลังแก่ เขียว คาดว่าอีกประมาณ เดือนนี่ก็ คือสิเห็นจอแล้วพี่น้อง
เนี่ยเขาตั้งใจ ทุกอย่างหรอมันเนาะ
เขา พอดำน้ำหลังมันก็เริ่มเฮาก็แนมไปก็เริ่มเขียวพี่น้อง พูนแนมไปนำ
มา
หาพี่น้อง ฝนครึ้มอยู่พี่น้อง ฝนครึ้มคือฝนสิตกนะพี่น้อง มันแดดมาหลายมื้อเลยเด้พี่น้อง มันก็เลยตก
รู้เลยเลยกูบอก
มันดูหรือมันสอบ โอ้
ออกแต่สี่หน่วย
เอ
สี่
สี่
สี่สี่
สี่ห้าหกสี่ มาคุง
อ๋อหอย คนเลย
ใช่แต่มาคุงอะไรมาน้ำเต้าหน่วยหนึ่ง มาน้ำหน่วยหนึ่ง
บางน้ำกับน้ำเต้าแม่นเดียวกันบ่ บ่สิใส่สองอย่างก็จะหากันจะบ่เห็นซะละ
เอาเขาสี่ห่าง แปดหน่วยหงเนาะ
มาคุงแปดหน่วยบ่
อย่าเข้ามาใกล้เด้อยางลูกยางยาง
เจ็ดหน่วย หงเจ็ดหน่วย
เจ็ด
มันใจแปดเลย
ใช่บ่เนี่ย ลบ
มาคุงเจ็ดหน่วย
อยู่ซอกับพูดน้อง
มาคุงเจ็ดหน่วย มา มากน้ำ
ไปเด้อหลานเด้อ
น้ำ
โอ้ย นี่หยัง เอ๊ะ คือขี้ร้ายแต่ว่า เบิ่งหาเบิ่งหาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
สามหน่วยบ่
โอ้คือบ่มัดผมเนี่ยว่า มาโล ให้พ่อมัดผมงามให้เด้อ ขี้ร้ายแท้เด้ โอ้ย ขี้ร้ายแท้เด้ เอ๊ะ อ้ายพี่น้อง โอ้ยแหม ดูพี่น้องความเอาแต่ใจ ความเอาแต่ใจพี่น้อง นางก็เอาแต่ใจนางพี่น้อง เฮ็ดอะไร เฮ็ดอะไร มาดอก น่าจะเฮ็ดได้จ้ะ หืม กินมานมน่ะ ฮะ อ้าว
ใจเอ้ย ถ่ายเอาหอยนี่
มาพี่น้อง
เฮ้ย อัมโบ
ลูกกับพ่อลูกพี่น้องได้แม่กับพ่อแม่
ยาครับ
ป้ามันนี่ป้ามันมันมา
เบิ่งแม่เบิ่งแม่แล้วก็มาเบิ่งลูกพี่น้องเด้อลูกก็ได้ อืม
ดูจิ
จุกไหนเยอะเลย
บ่จักขี้มูกบ่จักน้ำตา ดีใจ เห็นไหม
ดีเลยพี่น้อง
มันเป็นหยังก็ใจหัน
จักหัวมัน ถือผ้ามือเลยแหละ
จักต่อยังกับบ่เป็นเว้า
ไอ้แล้วลองแล้วลองอยู่ แอบแท้เลย
ลูกปลาไหลยังสั่งสั่งบ่ได้ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว กำลังจะไปหาหมอพี่น้อง นี่ฟาร์มเนี่ยอีเนี่ย ฝนก็ตกอยู่ได้นี่ คือแนวไล่ก็บ่ได้ เจ็บทรมาน เป็นยังหรอ
มา
มันโหมันหายเลยนี่
เอาเฮาบ่เห็นเลย
ช่วยกันหาพี่น้อง
สบายดีปะลุง เห็นเห็นเห็นเยอะ
อันนี้ก็ไปห้องหมอทั่วไปเดี๋ยวพี่น้อง ห้องหมออันนี้ก็เขาเอิ้นห้องหมอเล่าเนี่ย เขาจะสิกวดทั่วไปแต่ว่าเขาจะมียงมียาซักให้ เพราะมันบ่เจ็บบ่ทรมานปานใด มาสิมาค้นมาเกียบหลอนท่าน้ำพี่น้อง มันเจ็บแพงไป คือนี่ กินยาเบิดสี่เม็ด ผู้เมื่อมานอนตื่นมาพะยังหากัน เที่ยงคืนยังบ่แจ้งบ่หุ่งจะเจ็บอีกเลย เป็นนอนแอร์มันเย็นบ่ริ้วออกมานอก มานอกก็เจ็บคือเก่า นอนบ่ได้คือเก่า ย่างหวน กินยาลายผัดพิษกระเพาะ กระเพาะจะมาขึ้นอีกมาหาสองเถื่อ
ชี ใช่ใช่ใช่ น่าดูกี่เต็มกระ เต็มกล้อง เห็ดย่างยุย ยุย
คนคือสิตกแฮง <laughs>
เพิ่นอยากลูก
ต่อขึ้นมาแต่ แต่นั่นนะพี่น้อง เขาไปกวนแล้วพี่น้องหาก็บ่ฮู้ก็รอเบิ่งรอชมทั้งคุณเนาะก็สิว่าทางใดแน่ก็รอรอเบิ่งช่องนี้ได้เด้อเนาะพี่น้องลองนอนกินดีๆลองนอนกินดีๆเขามากวดอยู่ลาวเวียดพี่น้องโรงหมอลาวเวียดเพิ่น ก็ เฮาก็ครั้งแรกที่ได้เข้ามาเบิ่งนั่นแหละพี่น้องก็รอเบิ่ง ครับ เพิ่นส่องเอ็กส่องส่องไฟส่องหยังหั้นนะพี่น้องหรือส่องกล้องนะแบบว่าส่องเข้าไปทางในหู แต่หม้องเพิ่นเจ็บน่ะหูน่ะเข้าไปบ่ได้พี่น้อง ก็ได้ให้เพิ่นรอนั่งรออยู่ทางในพุ่นแหละพี่น้อง ไปพี่น้อง เดี๋ยวรอฟัง ผลอยู่ ช่องแง่งๆเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ ต่อกันคลิปหน้านะพี่น้องนอนได้นอนกินนมลูก ต่อกันคลิปหน้าครับความคิดวุ่นวายเลยพี่น้องก็ ไปพี่น้อง